สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโบก็จะพามากินชาบูนะคะ ชื่อว่าร้านชาบูกินนี่นะคะ อยู่ที่โครงการคอมมูนิตี้นะคะ อยู่ที่ อาแถวมหาวิทยาลัยพายัพนะคะ ค่ะบรรยากาศของร้านนะคะ ก็จะอยู่ติดกับบึงน้ำนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ เราก็มาในช่วงเวลาก่อนเที่ยงนะคะ ก็คนก็จะไม่เยอะมากนะคะ ร้านเขาก็จะเปิดตั้งแต่กลางวันยันถึงหัวค่ำกลางคืนเลยนะคะ ที่นี่นะคะ โบกับครอบครัวก็พาเด็กๆมากินกันหลายครั้งแล้วนะคะ รสชาติดีน้ำจิ้มอร่อยนะคะ แล้วก็วัตถุดิบใช้วัตถุดิบดีมากนะคะ สะอาดนะคะ แล้วก็มีที่ให้เด็กๆวิ่งเล่นนะคะ ภายนอกของร้านนะคะ ก็จะมีสวนแล้วก็มี ของเล่นนะคะ แบบชิงช้า สไลเดอร์ของเด็กนะคะ ที่สามารถ ไปเล่นได้นะคะ ตอนนี้นะคะโบก็ กำลังพาตัวเองนะคะ มาเอาผักนะคะ ผักเพื่อที่จะเอาไปกิน ไปค่ะ ได้ผักแล้วนะคะ แล้วก็จะกลับไปนั่งที่โต๊ะกันนะคะ
จะเป็นมุมน้ำนะคะ
ส่วนเด็กๆก็จะกินของที่ทางร้านเขาทำสำเร็จไว้
ขนม
อย่างเช่นเฟรนช์ฟรายนะคะ อ่าเป็นบะหมี่หยกอะไรอย่างนี้รอก่อนนะคะ แล้วก็มีเนื้อนะคะ ทางร้านเขาก็จะให้เรานะคะ เขียนสั่ง อ่าปริมาณเนื้อหมูที่เราต้องการรับประทานนะคะ ให้พอดีนะคะ ไม่สั่งเยอะเกินไปนะคะ สามารถสั่งได้เรื่อยๆนะคะ เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือภายนอกร้านนะคะ ที่ได้บอกไว้ว่าก็จะมีสวนนะคะ แล้วก็มีสไลเดอร์นะคะ ให้เด็กๆมาเล่นคอยผู้ปกครองนะคะ หรือว่ามาเล่นหลังจากที่เราทานเสร็จแล้วนะคะ บรรยากาศก็ร่มรื่นดีมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีบึงน้ำนะคะ ที่เกริ่นไว้เนาะ มีบึงน้ำ บรรยากาศดีมาก น้องมัฟฟินก็ชวนคุณแม่ออกมาเล่นชิงช้านะคะ ส่วนพี่ริบบิ้นก็นั่งทานกับพ่อในร้านอยู่นะคะ สนุกมากนะคะ เด็กๆก็จะชอบมากเลยเนาะ ของเล่นแบบ outdoor นะคะ บรรยากาศดีนะคะ ไม่ต้องปิดแมสเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีคนอื่นๆอยู่ใกล้เรานะคะ
ทำไมนะคะ
ปลอดภัยอยู่นะคะ
เอาใจรีบๆอยู่
น้องมัฟฟินก็ชอบเล่นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก็เราก็จะเล่นแค่แป๊บเดียวนะคะ แล้วก็กลับ